คาถาขออโหสิกรรมหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเงินท่านแนะมา สวดคาถานี้แก้กรรมจากเจ้ากรรมนายเวร ชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างไม่น่าเชื่อ พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธ เป็นคาถาที่หลวงพ่อเงินบางคลานท่านได้เจริญภาวนาทุกวันก่อนบิณฑบาตว่ากันว่าเป็นการแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกด้วย เพราะปรากฏว่าการเจริญภาวนาคาถานี้ทำให้จระเข้ตัวหนึ่งที่ชื่อไอสีเลิกอาละวาดทำร้ายคนเดินเรือในแม่น้ำน่าน เพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านจะภาวนาทุกทีตอนที่บิณฑบาตทางเรือมันจะคอยว่ายน้ำตามเรือไม่ทำอะไรผู้คน จนบางทีหลวงพ่อเงินท่านจะข้ามแม่น้ำว่ากันว่ามันจะว่ายมาหา หลวงพ่อเงินก็นั่งบนหลังของมันข้ามน้ำไปได้ เป็นคาถาเดียวกับสมเด็จโตใช้สะกดจระเข้ ผู้ที่เป็นเจ้าของวิชานี้คือหลวงพ่อใหญ่เมืองพิจิตรหนึ่งในอาจารย์สมเด็จโตและคาถานี้หลวงพ่อไปวัดท่าหลวงได้ใช้เสกตะกรุดกระดูกแร้งจนลือเรื่องด้วย ที่มาของพระคาถานี้ว่ากันว่าที่สาวัตถีมีตายายสองคนมีอาชีพหาปลาตลอดชีวิตไม่เคยทำความดีเลย วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยปรมาภิเษกสัมโพธิญาณว่าตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทานแก่สมเด็จพระพุทธตันหังกรมาก่อน แต่ก็มีการยักยอกเงินในสมัยพระพุทธเมธังกรผลกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยากหลายชาติพระพุทธองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายไปใน7 วันจึงควรสอนให้ภาวนาเพื่อไม่ให้ไปทางอบาย รุ่งเช้าพระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัยพอถึงพระพุทธองค์ทรงแสดงพระฉับพลันรังสีจนตากับยายเกิดความเลื่อมใสห่อข้าวยาคูใส่บาตร พระองค์ทรงถามว่าอยากรวยไหมตากับยายก็บอกว่าอยากพระองค์บอกว่าตถาคตจะให้ทำภาวนาแล้วจะรวยตากับยายก็ดีใจแต่ต้องบ่นภาวนาไปนะห้ามจับปลานะ ตายายทั้งสองก็รับคำก็นั่งภาวนาคำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ก็คือพุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมะจุติสัมพุทโธตายายก็ภาวนาผ่านไป7 วันทั้งสองก็ตายลง นายนิรยบาลก็มารับตัวไป แต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตายทำให้ดวงวิญญาณทั้งสองจับคำภาวนา ภาวนาไปตลอดทาง พอไปสำนักพระยมราช นายบัญชีก็อ่านความดีความเลวของดวงวิญญาณทั้งสอง และเรียกวิญญาณกุ้งปลาเต่าที่ตายายเคยฆ่ามาให้การ ปรากฏว่าไม่มีใครมา ก็มีแต่เต่าที่มาบอกว่าทั้งสองคนภาวนาคาถานี้เป็นการแผ่เมตตาขออโหสิกรรมให้ฉัน ฉันไม่โกรธเธอหรอก อโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไป พระยายมราชจึงเสด็จลงมาจากบัลลังก์ตรัสว่าไม่มีเจ้าทุกข์ ตายายใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเกิดที่จาตุมหาราชิกได้ ตากับยายก็งงว่าตนได้ฆ่ากุ้งปลาเต่ามากมาย ทำไมได้ไปสวรรค์ พระยายมราชบอกว่าพระที่พวกเจ้าเจอคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคาถาที่ให้พุทโธกัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ แปลว่ากรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธนะสิ พวกโจทก์เก่าทั้งหลายก็เลยอโหสิกรรมให้หมด ท่านว่าดวงจิตเจ้าทั้งสองผูกพันอยู่กับคำภาวนานี้ พูดถึงพระพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ไม่อาจลงอบายภูมิได้ ไปได้จตุมหาราชิกาขึ้นไป หลังจากนั้นพระโมคคัลลานะได้พบเทพบุตรเทพธิดาทั้งสองนี้ จึงได้จดจำพระคาถานี้ไว้ ตกทอดมายังพระครูใหญ่ วัดเมืองพิจิตร อาจารย์สมเด็จพระพุทธจารย์โต และหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกที ได้เรียนกันจำสืบมา สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้ให้ข้าวน้ำถือว่าให้กำลัง ผู้ให้เสื้อผ้าถือว่าให้ความสวยงาม แต่ผู้ให้ธรรมะเป็นทานถือว่าเป็นผู้ให้ความเป็นคน ให้สติปัญญา ให้ความพ้นทุกข์ ให้ทางแห่งธรรม ธรรมทานเป็นบุญใหญ่ บารมีมาก อานิสงส์สูงยิ่ง เพราะเป็นการให้ปัญญา ให้สติ ให้แสงสว่าง ให้ความสุข สงบ ชุ่มเย็นอันแท้จริง แก่คนและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้สุขกายใจกันทั่วทั่วด้วยพลังบุญแห่งภาวนา สมาธิ การแผ่เมตตา อโหสิกรรม เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างสรรเสริญยินดี ร่วมอนุโมทนาในบุญแห่งการสวดมนต์ภาวนาสมาธินั้น ด้วยเหตุนี้บุญแห่งธรรมทานจึงเป็นทานที่บารมีสูง ผู้สร้างได้บุญมากอานิสงส์แรง เพราะเป็นบุญแห่งปัญญาที่ให้แก่ตนเองและผู้รับได้ครบทุกอย่าง เป็นการให้ที่ถึงแก่นธรรมอย่างแท้จริง ผู้สร้างบุญจักได้พลานุภาพแห่งบุญอยู่ทุกขณะ ดังเงาตามตัวตามติดจิตวิญญาณ กระแสแห่งบุญนั้นจะตามส่งผลบุญจะเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อผู้รับสวดมนต์ทำสมาธิ มหาอานิสงส์บารมีเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อผู้รับขออโหสิกรรม ให้อภัยทานให้อโหสิกรรมแผ่เมตตา อุทิศบุญแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย บุญเกิดขึ้นทุกครั้งที่ผู้รับเกิดปิติ เกิดความสงบแห่งกาย ใจ จิต เกิดมหาสติ เกิดปัญญา มหาบุญบารมีเกิดขึ้นทุกครั้ง เมื่อผู้รับมีความสุข และแบ่งความสุขกาย สุขใจ แห่งบุญนั้นๆต่อๆไป เมื่อมีหนึ่งคนสวดมนต์แผ่เมตตาทำสมาธิ เราผู้สร้างทานก็ได้รับมหาอานิสงส์แห่งบุญนั้นๆด้วย ผู้รับพันคน บุญเข้ามาหาเราพันทาง หมื่นทาง แสนทาง กระแสบุญถูกส่งรับ แผ่ขยายต่อๆออกไป มิสิ้น มิสุด อำนาจบุญ พลังแห่งความดีงาม สว่าง สงบ ชุ่มเย็น แผ่ไพศาลไปทั่วอนันตจักรวาล กระแสบุญเกิดตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้เอง การสร้างธรรมทานแจกหนังสือสวดมนต์ จึงเป็นบุญใหญ่ มีอานิสงส์แห่งบุญบารมีสูงยิ่ง เปรียบดังเราปลูกต้นบุญ อำนาจแห่งบุญก็เติบโตแผ่ขยาย แตกหน่องอกงามออกดอก ออกผล แผ่ขยายบุญออกไปตลอดกาล การสร้างหนังสือสวดมนต์แจก เป็นทานจึงชื่อว่าเป็นการปลูกต้นบุญชีวิต ต้นบุญแห่งธรรม ธรรมทานเป็นการสร้างบุญที่เจ้ากรรมนายเวรพอใจ และต้องการมากที่สุดบุญหนึ่ง โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิตวิญญาณ เพราะทุกครั้งที่เราอุทิศอานิสงส์แห่งการสร้างบุญด้วยธรรมทานนี้ไปถึงเขา ที่เหลือเพียงดวงจิตไม่มีร่างกาย กระแสแห่งบุญแห่งปัญญานี้จะนำเขาไปสู่ภพภูมิที่ดี และบุญกุศลนี้จะนำมาซึ่งการอโหสิกรรมได้โดยง่ายโดยเร็วที่สุด อันเป็นหนทางหนึ่งที่ระงับเวรได้ แต่กรรมเราก็ยังต้องรับ แต่ในบางกรรมจะเบาบางลดกำลังลงจนแทบทำอะไรเราไม่ได้เลย โดยบุญที่เราทำนั้นเกิดผลที่แรงกว่า